สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้อยู่เทศกาลงานทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษครับ งานเพิ่นเริ่มมื้ออื่นครับ แต่มื้อนี้มา survey ก่อนครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับมื้อนี้มีสวนทุเรียนจาก บ้านใดตำบลใดมาแหน่ครับ ของจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้รอบนี้เต็นท์ติดแอร์ครับ บรรยากาศสวนทุเรียน ร้านอะไร
มหายาดม
หายาดม
มหายาดม
มาหายาดมยัง
ตอนนี้กำลังสูบแบบยาดมมีแหง
ทุเรียน งานจัดตั้งแต่วันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามครับ สี่มื้อครับ มื้อนี้เป็นมื้อลองทดลองขายครับ ก็เริ่มมีร้านค้าเข้ามาแล้วครับ ขายทุเรียนก็ซื้อได้ครับ แก่แล้วก็มีเด้อเธอ แก่แล้วก็มี โอ้มีสตอด้วย
ราคาทุเรียนจับต้องได้เพราะว่าราคาลง
ไม่แพง
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วก็ร้อยแปด
เอาแต่ละสวน
เบิ่งเลยค่ะมักผ่านได้ยิ้มได้เลยค่ะ
อืม
แบบดีแบบแซ่บแบบหอมแบบหวานละมุนแบบละลาย
นี่
ฮะ
เอา
ในปากก็มี
นี่นี่เคยฉีดเลยมันบัง
แน่เฮ้ย
ซิมให้อยากซิม
อะไรนะ
เอาเพื่อนให้ซิมแล้ว มาเพื่อซิมตัว
อย่าว่า
ซิมก่อน
ตัวนี้แบบกรอบนะคุณได้ผู้มักหวานแห้ง
อ๋อ
อืม
พอได้บอรสชาติ
มันคือแบบกรอบ
อ่า
กรอบกรอบกรอบเนื้อนี้เลยค่ะ
จากสวนไหนครับนี่
นี่ค่ะสวนแม่ดวงแก้วค่ะทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษ์
อ๋อ
จ้าแกะใหม่ๆสดๆหอมๆนี่
บ้านจานใหญ่
อร่อย
อำเภอสลับ
ไงลูกหวานนี่แหละค่ะลูกนี้นะโอเคสี่ร้อยแปดสิบบาทจัดไปค่ะ
หึ ปาด ทีมเสียงหนึ่งจัดเลยบ่ครับ
อยากอะไรกับแก
แม่ว่า
แม่ค้าการตลาดดีแห้งเพิ่นว่าเพิ่นให้ซิมแล้วก็เสร็จเลย
เลือกได้อยู่
นะครับพ่อแม่ เอฟ ซี แวะมาซื้อกันได้นะครับทุเรียน สวนบ้านศรีอุดม
เสียงทุเรียนกันเหรอตอนนี้
อ่า
นี่มาอย่าหนูลดให้เอาสี่ร้อยแปดสิบเท่ากันมาดูลูกนี้แต่เนื้อกรอบกรอบนอกนุ่มใน น่ะพี่เขาจะดีเอารู้
อ่าทุเรียน
แม่ดีสำหรับวัยรุ่น เอออันนี้เนื้อวัยรุ่นจ้ะ สุดยอด อ่าอ่าเนี่ย
หวานมัน
โลตั้ง
นี่เท่าไหร่
สี่ร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ใจ
ลูกนี้เพราะว่าเนื้อมันรุ่นไม่รู้ว่าเนื้อเนื้อมัน
ร้อยห้าสิบบาท
ประมาณนี้จ้าให้พี่คน
ทานเนื้อแบบไหนคะ อันนี้ก็จะเป็น คัดเกรดอันนี้จะเป็น
เอาไปเบิร์ดเลยลูกหล่ะ
อันนี้
เกรด
A อันนี้เกรด A
เอาอีกสี่ร้อยแปดสิบทำไมอีก
ก็มีจ้ากรอบนอกนุ่มในก็มีจ้าเป็นเนื้อแบบไหน
นี่เลยสวนเป็นงานเทศกาลผลไม้ครับ มีทุกร้านทุกสวนในจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่มาขายอยู่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษครับ
เอาสุกพอดีเนี่ยไอ้
ว้า
สวย เนื้อเหลืองเปลือกบางเลย
อืม
สวยมาก
ตามไปหายายได้นะคะที่อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ
จ้า จ้า
แม่เปิดสวนอยู่ค่ะ ให้ลูกค้าไปตีลังกาถ่ายรูปได้ค่ะ
กันทะลักโท
ต้องตีลังกานะลูก
ผมก็อยู่กันทรลักษ์อยู่บ้านทุ่งใหญ่
บอก
ได้ทุเรียนฟรีไหม
อ่าได้ทุเรียนฟรีด้วย
ค่ะแกะสวยๆเลยค่ะ
สวย
เนื้อสวยๆเลยนะคะ เนื้อแห้งปีนี้ราคาย่อมเยาค่ะราคา แบบนี้แบบแสบ
แบบแซ่บ
เมนน้อง
มันติดปาก
เท่าไหร่นะ
มันติดปากเลยอ่ะ
รอ
ต้องตามต้องตามไปหายายดวงแก้วนะคะ
เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไป
จ้าว่ายายดวงแก้วอยู่ซีกไหนของอำเภอกันทรลักษ์
อุ้ยเราต้องไปสวนนะเธอ จานใหญ่บอก
เมน
จานใหญ่
อยู่ตรงข้าม ติดถนนหมายเลขสองสี่ค่ะ
เลยบ้านซ้ำตะลมไป
เมนค่ะ
เลยขึ้นไป
เข้าไปจะซ้ำเข้าไปจะซ้ำตาลมไง
อ่า
อันนั้นจะเป็นของ
เอาแบบไหนคะคุณแม่เชิญค่ะคุณแม่ค่ะสวยมากเลย
ของใคร ปาด
ว้าวแสดงแตกมากเลยนะคะ ว้าวเดี๋ยวติด
โอ้ย
เออ
สติ๊กเกอร์ยายดวงแก้วให้
อืม
รับประกันความสวยคุณแม่คะอย่าเพิ่งผ่านนะคะเพชร
ร้านยายดวงแก้ว
เรามาเจอ
สวนดวงแก้ว ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นั่นนะครับ อือหือ
ว้าว my god ค่ะ
ต้องมีโลโก้นะ
ว้าว
โอเค
ปาด
ยอดความอร่อยนะคะ หวานเนียนหวานละมุน
อ่า
ลืมแม่ไม่ลงสิบปีเลยลูก
<laughs> ปาด ผลของการได้ชิมเที่ยงหนึ่ง
เนียน อ่าร้อยสี่ร้อยแปดสิบจ้า
ขอบคุณครับ
มาเลยค่ะเลือกเลยค่ะ คุณพี่ค่ะแวะชมก่อนได้ค่ะ ชอบเนื้อไหนคะกรอบนอกนุ่มในแข็งในนุ่มนอก
เรียบร้อยครับ
มีหมดทุกอย่างเลยค่ะแวะชิมก่อนค่ะคุณพี่แวะดู
ได้มาแล้ว ทุเรียนครับ
จ้าสุกัญญาพรมดาว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องตามจ้ะต้องตามวันนี้เราต้องเอาไปชิมน้อยๆวันหลังเรามาหิ้วเยอะๆ
อ่า ไม่น้อยนะครับนี่ <laughs> ไม่น้อยนะครับนี่
จ้า
สี่ภูนี่ไม่น้อยเลย
จ้าจัดไปเลยค่ะลูกดูเนื้อเปลือก บางมาก
อ๋อ เปลือกบาง
เปลือกบางมากทุเรียนแปดปีสวนยายดวงแก้ว
ครับ
สวนเล็กๆ มีแค่ร้อยต้นลูก แต่ว่าได้
โอ้ไม่เล็กนะครับ ร้อยต้นเนี่ย
ค่ะร้อยต้นแต่มีลูกได้สี่พันลูกค่ะ
<chuckles>
น่าเห็นไหม <laughs> ต้นลูกต้นหนึ่งก็หลายลูก
ว้า ไม่เล็ก เอ่อ หลายลูก
ค่ะเจ็ดสิบแปดสิบลูกค่ะทุเรียนสวยเปลือกบางมากค่ะ คุณพี่ค่ะแวะชมก่อนได้ค่ะอย่าเพิ่งผ่าน
ฝากด้วยนะครับ สวน วงแก้วครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับ
ลองกล่อง
อืม เหรอ อ่า โอ้ หลายร้านครับ แต่บ่รู้ว่าร้านไหนแหน่ มีทุกร้านครับ มีทุกร้าน แต่ละสวนมี ต่อรองกันได้ครับ ซื้อน้อยซื้อหลายครับ ก็เป็นราคาที่มาจากสวน โดยตรงครับ ของเกษตรกรครับ ของจังหวัดศรีสะเกษครับ คันบ่กินทุเรียนก็มีผลไม้หลากหลายครับ อะ อืม อ่า มีบักม่วง มีหมดครับ อืม เหรอ เอาอีก จะเอาอีกเหรอ เอาละครับ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ จั่งใดฝากเทศกาล ทุเรียนภูเขาไฟของดีของจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ งานตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จัดที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาอุดหนุนและติดตาม อ่า เที่ยวชมหน่อยครับ จังหวัดใกล้เคียงอุบล สุรินทร์ ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญครับ มาครับ อะไรขอบคุณและสวัสดีครับ